กีฬากันบ้างนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมค่ะ ไปชมบทสัมภาษณ์นะคะของคุณอรรณพสิงห์โตทอง รองประธานสโมสร Chonburifc นะคะกับแนวทางการสู้ศึกของไทยลีกในฤดูกาล 2017 นี้นะคะ และก็รวมไปถึงคำถามอื่น ๆ ที่น่าสนใจค่ะ จากรายงานพิเศษของทีมข่าว CTV กันค่ะ
คือนักเตะต่างชาติแต่ละคนไม่ว่าดอสหรือเซนซาว ก็อยู่กับเรามาตั้งหลายปีละแล้วก็ เขาก็ต้องมีการบาดเจ็บบ้างหรือต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก็นั่งคุยกันแล้วก็คือสรุปว่าขอเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ขอ หาใหม่เพื่อที่จะ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆความกระหายความอะไรต่างๆ คงไม่แหละฮะเพราะว่ามันอยู่ที่ความพอใจของทั้งสามฝ่ายทุกอย่างนะมันไม่อยู่ที่หนึ่งอย่างเดียว ใช่ไหมมันต้องอยู่ที่ วินวินทุกฝ่าย ความพอใจความ happy ทุกอย่างนะ คือเราอยากขายเขาไม่อยากซื้อเด็กไม่อยากไปมันก็จบ เขาอยากได้เราไม่อยากให้เด็กเด็กอยากไปมันก็ไม่ได้ ใช่ไหมมันต้องทุกอย่าง รวมกันว่าโอเคทุกอย่างโอเคก็ไป ซาซ่าก็ได้รับข้อเสนอที่ดีนะฮะ ก็หาคนใหม่มา ก็เป็นคนใหม่ละนะ แล้วก็
โยเฮ
โยเฮ เขาก็ อยู่มานาน ก็คงหมดมุกหมดอะไร ก็เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็โค้ชประตูก็ได้บุญคงซึ่งก็ทำอยู่กับทางเมืองทองทำกับ เทโล โอเค เขาก็ happy อยู่ที่นี่ เราก็ happy ที่จะได้เขา
มีทีมงานเข้ามาใหม่กี่คนครับ
สตาฟน่า 3-4 คนนะ
ตอน
3-4 คน ฟุตบอลนะฮะมันมีโอกาสก็มันก็ต้องเล่นนะแต่จะประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จมันก็อีกเรื่องหนึ่ง มาตรฐานของ Chonburi ที่ผ่านมาทุกคนก็บอกรุ่นแชมป์รุ่นแชมป์ แต่ณตอนนั้น สถานการณ์ตอนนั้นกับตอนนี้มัน ดูสิฟุตบอลไทยมันก้าว กระโดดไปมากเลยณตอนที่ Chonburi ได้แชมป์ เมืองทองบุรีรัมย์ BG BU พวกนั้น ยังไม่มากันเลย นะ ตอนนี้มากันเยอะมากแล้ว มากันเยอะแล้วก็ทุ่มกัน น่าดูแต่ให้ Chonburi ไปทุ่มอย่างนั้นนะโอ้แต่สำหรับผมไม่ทำเด็ดขาด เพราะว่า ตำแหน่งแชมป์มีอยู่ที่หนึ่ง โอเคเราอยากได้ไหมเราอยากได้ แต่ว่ามันต้องเป็นไปตาม งบประมาณการเงินของเรา ซึ่งเราคงไม่สามารถที่จะไปหางบประมาณขนาดนั้นเอาควักเนื้อตัวเองมาได้สปอนเซอร์เท่าไหร่ก็หาเท่าไหร่มันก็ไม่ทันหรอกฮะ ทำแบบยั่งยืนดีกว่า โอเคส่วนหนึ่งดูแลเด็กๆให้เด็กมันเกิดขึ้นมา
ก็คือเป้าหมายในฤดูกาลนี้คือ ยังไงครับเน้นเด็กเยาวชน
คือตอนนี้เราเน้นเด็กอยู่แล้วใช่ไหมปีแล้วเราก็เริ่มปีนี้ก็เริ่ม เต็มๆแล้วใช่ไหม เราหวังว่าเด็ก อีก 3-4 ปีมันก็จะยั่งยืน นะแล้วเราก็อยู่ในงบประมาณของเราที่ได้แต่เราเน้นฟุตบอลสนุก เล่นทีมเวิร์คให้มัน โอเคอาจจะ ไม่มีตัวทีเด็ดไม่มีตัวซูเปอร์สตาร์มาก แต่ จะเน้นเรื่องการทีมเวิร์คแล้วก็เล่นกัน pressing ให้มัน
เป้าหมาย
เป้าหมายก็คือแชมป์อยู่แล้วแต่ว่าแชมป์อะไรอ่ะ
เป้าหมายคือแชมป์
ปีแล้วเราเกือบได้โอเคมีการยุติก่อน
อ่า
คือไอ้ไทยลีกมันอาจจะหนัก ใช่ไหมก็เห็นอยู่ฮะปีทีมหนึ่ง300-400 ล้านซูเปอร์สตาร์สร้างกันก็โอเค เราอาจจะมีลุ้นบ้างแต่เราก็เน้นว่าบอลถ้วยเรามีโอกาสไหม แต่ผมว่ามันทุกอย่างมันดูว่าเอ้ยตอบโจทย์เราได้ขนาดไหนยังไง
อะไรอย่างนี้ไหมครับ
นี่ฮะน่าจะ27นี่มั้ง
27 มกราค
น่าจะ27 มกราค
มงานฉลามชลแฟนเอง
มใช่การเปิดตัวอะไรต่างๆน่าจะนะกำลังวางแผนกันอยู่แต่คิดว่าน่าจะอย่างนั้น
มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้เหมือน
ก็คงมีฮะกำลังติดต่ออยู่ ผมว่า เป็นทีมงานรุ่นใหม่ๆนะฮะแล้วก็ อาจจะไม่เป็นตัวซูเปอร์สตาร์นักนะไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเน้นที่ฟุตบอลเล่นสนุกแล้วก็เล่นมัน เพราะว่าเอางั้นดีกว่าว่าเฮ้ยได้เห็นมาช่วยให้กำลังใจเด็กๆรุ่นใหม่ๆกัน แล้วก็จะได้เห็นเด็กแต่ละคน เล่น pressing หรือเล่นกันรวดเร็วขึ้นแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณรายงานพิเศษชิ้นนี้นะคะ จากทีมข่าวของ CTV Chonburi ด้วยค่ะ เชื่อได้ว่าแฟนบอลของฉลามชล Chonburifc นะคะ ก็ต้องเตรียมแล้วค่ะสำหรับสู้ศึกของไทยลีกนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงตัวเดือน
ค่ะ
กุมภาพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะแฟนบอลก็เตรียมไป
ค่ะ เตรียมรอลุ้นนะคะแล้วก็เตรียมเชียร์กันด้วยนะคะ
ทุกที่ ใช่แล้วค่ะตามกันไปทุกที่อย่างแน่นอนกำลังใจยังคงเหนียวแน่นในปี 2017 นี้นั่นเองค่ะ